ปาติงโท อันนี้เป็นเงาเลยวันนี้ค่ะ พุ้นน่ะ นึกว่าสิบ่พ้อกันแล้วเด้อค่ะ มื้อนี้ กับเห็ดผึ้งแดงนี่ แต่ยังพ้อเพิ่นอยู่ค่ะ งามๆ เลย นี่อีกสองตูมค่ะ สามตูมพุ้นตัวนะ กำลังบาน น่าจะบ่แม่นตูมแล้วค่ะ เมื่อวานน่าจะเป็นไข่เลยล่ะ บ่เห็นเนาะ บานซ้ำ เห็ดนาเขียวค่ะ ออกเป็นหมู่เนาะค่ะ เห็ดอันนี้ สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะคะ เอาก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องสาวแพรวพาไปคือเก่านะคะพี่น้อง ก็สวัสดีในวันพุธเนาะค่ะ ที่ 10 เนาะค่ะ กรกฎาคม 67 เนาะค่ะ มื้อนี้ก็พามาเลาะโคกเลาะเขาคือเก่าแล้วเนาะค่ะ ก็มาลุ้นก็มาตามกันเรื่อยๆ คือเก่านะคะ ว่าสาวแพรวสิมีความหมานมาฝากพ่อแม่พี่น้องหน่อยหลายส่ำใดเนาะค่ะ ไปค่ะ เห็ดผึ้งซาดดอกแรกแหกหมานค่ะ เห็ดผึ้งขาขนค่ะ ดอกงามๆ เลยค่ะ เห็ดนาขาวค่ะ โอ้ มันเคลียร์นี่จากเบิดแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เห็ดผึ้งไตไก่ค่ะ นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ ผึ้งขาลายค่ะ เพิ่นคือสิบ่เห็นค่ะ เห็ดผึ้งไตไก่ เพิ่นคือสิเตะหงายท้องปังงังเลยค่ะ เห็ดนาขาวค่ะ หมู่นี่ส่งออกหลายอยู่ค่ะ เห็ดนาขาวนี่บานไวๆ เนาะค่ะ แป๊บเดียวก็บานแล้วค่ะ เบิ่ง เหลือครึ่งเดียวค่ะ แมงกิน เห็ดนาแลค่ะ ปื้อ ดอกบักแข็งเลย เห็ดผึ้งอันนี้ค่ะพี่น้อง เห็ดผึ้งชนิดนี้มีรสชาติขมนะคะ โอ้ บ่แม่น บ่ขม เห็ดอันนี้บ่ขมค่ะ แกงแซ่บอยู่ค่ะพี่น้อง นึกว่าเห็ดผึ้งขมดังแหเนาะ บ่แม่นค่ะ นะ ปาติงโท อันนี้เป็นเงาเลยวันนี้ค่ะ พุ้นน่ะ ออกเป็นหมู่ดีคักนะคะ เอ้า เห็ดผึ้งไก่สองดอกนี่ย่างกายทุกมื้อทุกมื้อค่ะพี่น้อง บ่เห็น นึกว่าสิบ่พ้อกันแล้วเด้อค่ะ มื้อนี้กับเห็ดผึ้งแดงนี่ แต่ยังพ้อเพิ่นอยู่ค่ะ งามๆ เลย เพราะว่าฮอยคนเคลียร์ไปบักคักเลยเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ นี่ งามคักนะคะดอกนี่ ดอกนี้ตูมงามๆ เลยค่ะ เห็ดผึ้งแดง เห็ดผึ้งแดงอีกค่ะ เฮาย่างมาเมื่อวานนี้เฮาบ่เห็นค่ะพี่น้อง เห็ดละโงกขาวเนาะค่ะ เมื่อวานสงสัยสิเป็นตูมอยู่ มึง โบกมันเอาบ่ได้ซ้ำค่ะ นี่อีกสองตูมค่ะ สามตูมพุ้นจ้ะนะ กำลังบาน น่าจะบ่แม่นตูมแล้วค่ะ เมื่อวานน่าจะเป็นไข่เลยล่ะ บ่เห็นเนาะ บานซ้ำ นี่เนี่ย เห็นบ่ค่ะ โอ้ หญ้าเพชรกะบังกล้อง ลืมข้าว ลืมเบิ่งกล้องค่ะ ปาด ตูมนี่ไหม โอ้ มวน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 ซะเนาะ บ่ได้ขาซ้ำค่ะ แมงกิน เห็ดนาเขียวค่ะ ออกเป็นหมู่เนาะค่ะ เห็ดอันนี้ อีกดอกหนึ่ง ดอกนี้เอาบ่ได้ซ้ำค่ะ บ่เอา ดอกนี้เอาได้บ่เนาะ คือเป็นตาสุแท้เนาะ เอาได้อยู่ค่ะ ดอกนี้ตูมมันค่ะ งามๆ เลย โอ้ย เห็ดหยังเนาะ อยู่ดอกเดียวก้นๆ เลยค่ะ มายืนจังได้ ดอกเดียวกุดโจดอยู่ค่ะ มูนไปใส่เบิดผู้ เห็นดอกเดียวเนาะค่ะ หน้าขาวดอกบักงามเลยค่ะ ว่ามันแต่เห็ดผึ้ง ผึ้งหยังวะ เห็ดผึ้งตองละค่ะนี่ แม่นบ่ ดอกหนึ่ง เห็ดนาแลค่ะ นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ
จ้าพี่น้อง ก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของสาวแพรวแล้วนะคะ แพรวก็สิมาสรุปผลงานให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันเลยนะคะ เอา มื้อนี้ก็ถือว่ามีความหมานมาฝากคือเก่านะคะ เนี่ย ได้เกือบมาขวัญตาอยู่เนาะค่ะ แต่ว่าก็บ่เต็มเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดก็เริ่มหายากแล้วเนาะค่ะ เห็ดเผิ้งแดงก็เห็นหม่องละดอกสองดอกไปเรื่อยๆ เนาะค่ะ แต่ว่าก็ห่างๆ ล่ะค่ะพี่น้อง ขนาดเห็ดหน้าขาวก็ยังห่างเนาะค่ะ เฮาก็มาได้เป็นเห็ดเผิ้งช่วงแรกๆ เนาะค่ะ เป็นเห็ดเผิ้งอีหยังดอกพี่น้อง แต่ว่าแพรวยามเบิ่งแล้วมันบ่มีรสชาติขมเนาะค่ะ นึกว่าเห็ดเผิ้งขม มันบ่แม่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา ก็สิได้ยินเสียงจักจั่นแหน่ ก็ขอโทษขออภัยนำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันก็เป็นธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้แพรวก็สิพอไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแพรวพาไปนำแน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ